ทำไมบางคนพยายามเปลี่ยนทั้งชีวิต แต่สุดท้ายกลับเหมือนเดิม เคยสงสัยไหมว่าทำไมหลายคนล้มเหลวในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ทั้งๆที่พยายามอย่างหนัก บางคนตั้งใจล้างบางนิสัยเก่า แต่ก็กลับมาเหมือนเดิมคำตอบไม่ใช่แค่ที่ตัวคุณ แต่มันเกี่ยวข้องกับวิธีที่สมองทำงาน และระบบอัตโนมัติที่ทำให้เราติดกับเดิม EP นี้เราจะเปิดเผยความจริงที่อาจทำให้คุณต้องคิดใหม่ พร้อมแนะนำทางรอดที่แท้จริง ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนอย่างถาวร ลุยกันเลย
ความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะสมองถูกออกแบบให้รักษาสภาพเดิม สมองของมนุษย์ถูกวิวัฒนาการมา เพื่อรักษาความมั่นคง ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ ระบบประสาทอัตโนมัติ และเส้นทางประสาทเก่าๆทำหน้าที่เหมือนผู้รักษาประตู พวกมันจะต่อต้านการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คุ้นเคย เพราะมันมองว่าการเปลี่ยนแปลงคือภัยคุกคาม นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไม แม้จะตั้งใจเปลี่ยนแปลง แต่สุดท้ายก็ล้มเหลวหรือกลับมาเหมือนเดิม เพราะสมองยังเลือกใช้พฤติกรรมเก่าที่คุ้นเคย และปลอดภัยกว่า
ทำไมพฤติกรรมเดิมถึงกลับมา ความลับของการล้างและสร้างใหม่ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไม่ได้หมายความว่า ลบพฤติกรรมเก่าออกทั้งหมดทันที เพราะเส้นทางประสาทเก่ายังคงอยู่ แม้จะเงียบลง แต่ถ้าไม่ได้สร้างเส้นทางใหม่ที่แข็งแรง มันก็จะกลับมาได้ง่าย การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนจึงต้องประกอบด้วย ล้างเส้นทางเก่าให้เบาบางลง ด้วยการไม่กระตุ้นพฤติกรรมเดิมบ่อยๆ สร้างเส้นทางใหม่ที่แข็งแรงขึ้น ด้วยการฝึกซ้ำพฤติกรรมใหม่อย่างสม่ำเสมอ เสริมแรงรางวัลให้กับพฤติกรรมใหม่ เพื่อให้สมองจดจำว่าเป็นสิ่งที่ดีและปลอดภัย
กุญแจสำคัญสู่การเปลี่ยนแปลงถาวร ความตั้งใจ บวกวิธีการ บวกเวลา ไม่มีทางลัดสำหรับการเปลี่ยนแปลง แต่มีหลักการสำคัญที่ต้องจำไว้คือ ความตั้งใจที่แรงกล้า วิธีการที่ถูกต้องคือการสร้างนิสัยใหม่ทีละน้อย เวลาที่ต้องให้สมองปรับตัวและเปลี่ยนเส้นทางประสาทอย่างแท้จริง การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง จึงเป็นการเดินทางที่ต้องอดทน และไม่ยอมแพ้เมื่อเจออุปสรรค
เปลี่ยนไม่ได้จริงหรือ ความจริงคือ เปลี่ยนได้ แต่ต้องเข้าใจสมองและกลไกของมัน ไม่ใช่แค่ตั้งใจหรือบังคับตัวเองเท่านั้น แต่ต้องมีความรู้ มีเทคนิค และมีเวลาให้สมองได้ปรับตัว ถ้าคุณพร้อม ช่อง รู้ไว้ไม่โง่ จะเป็นเพื่อนร่วมทางในการเปลี่ยนแปลง ทุก EP คือเครื่องมือที่ช่วยให้คุณชนะสมองขี้โกง กดติดตามไว้ แล้วมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างยั่งยืนไปด้วยกัน